ผมคิดว่า Roblox ควรจะเพิ่มระบบการย่อเข้ามานะ เพราะมันจะโคตรเท่เหมือนเกมนี้เลย โอเคฮะวันนี้จะมา solo Rainbow Friends กันนะก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมติดตามผมมานานตั้งแต่ผมแบบ10,000 sub แรกๆนะท่านผู้ชมก็น่าจะคุ้นเคยกับปกแบบนี้ดีนะก็ปกติปกคลิปแต่ละคลิปเนี่ยผมจะให้ไอเวอร์ซุปทำให้นะซึ่งคลิปนี้ผมทำปกคลิปเองก็อย่าใส่ใจเลยฮะปกคลิปผมมันกาก โอเคเจอหนึ่ง ไม่มีโอเคกลับ เอาจริงนะครั้งล่าสุดที่ผมแบบอัด Roblox แบบโง่ๆแบบนี้แหละคือแบบก็คือ1 ปีที่แล้วอะ ใช่คือผมไม่ได้อัดแบบเกม Roblox แบบนี้มาแบบ1 ปีแล้วอะคือแบบสมัยก่อนแบบคิดอะไรไม่ออกใช่ไหมคือแบบไม่รู้จะอัดเกมอะไรดีก็แบบเล่น Roblox แบบอัด Roblox ไปแล้วกันปัจจุบันนี่คือแบบคิดอะไรไม่ออกอัด Five Nights at Funkin' ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้สึกแปลกๆที่ผมมาเล่นเกมแบบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ไอ้ฟ้ามันดักกูแน่เลยนะ โอเคฮะชัดเจนเอาละออ t ติมัสไพรม์ โอเคผมคิดมากไปเองใช่ไหมเถอะเอาละไปวาง โอเค10 บล็อกผมหวังว่าผมจะไม่เจอฮักกี้วักกี้แบบเวอร์ชันอ้วนโอเคฮะพูดแม่งมาปั๊บเลยโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ ไม่ต้องห่วงไปฮะท่านผู้ชมฮักกี้วักกี้ในจักรวาลนี้แม่งอ้วนมากๆแม่งเดินตามผมไม่ทันหรอกตอนนี้เหลือปราสาทกับห้องเก็บของนะที่ผมยังไม่ได้เช็คโอเคฮะเจอ1แล้วก็เจอ2ผมคิดว่าน่าจะมีแค่นี้ละมั้ง ยับมีแค่นี้ฮะต่อไปก็เหลือแค่ห้องเก็บของเนาะที่ผมยังไม่ได้เช็คโอเคมีอีก2โอเคฮะทีนี้ถ้าเกิดผมเอาไปวางก็จะเหลืออีก4บล็อกเนาะมันเหลือห้องไหนกว่าที่ผมยังไม่ได้ดูก็น่าจะเป็นไอห้องของออสวอลแหละที่มันเป็นคนสร้าง Rainbow Friends นะโอเคเจอแล้วอีกหนึ่ง มีหรือเปล่าครับพี่ โอเคมีจริงด้วยเหลืออีก2อันโอเคเหมือนอีกอันนึงจะอยู่ในห้องน้ำแฮะ อีฮักกี้วักกี้มึงดักกูอีกแล้วนะมึงเจอพลังออ t ติมัสปรามหรอ เสียงไม่อยู่ข้างๆผมแล้วท่านผู้ชม เอาละได้เวลาฮีโร่ โอเคฮะหน้าแตก2รอบแม่งไม่มาพออยากจะเจอแม่งก็ไม่เจอพอไม่อยากเจอแม่งก็มาบ่อยจังเลยผมจำไม่ได้ว่าอีกอันนึงมันอยู่ไหนคือเอาจริงผมก็สำรวจไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ มันมีที่ไหนที่ผมมองข้ามไปวะโอเคอยู่ตรงนี้เลยโอเคแล้วมันก็ดักด้วยรีบเก็บแล้วรีบเพ่นดีกว่า หากูไม่เจอหรอกไอ้อ้วน แม่งมีการกระโดดโชว์ทีโอเคจังหวะนี้ผมจะทำการรีวิ่ง speedrun ไปแล้วก็ จบเกมเรียบร้อย คืนแรกมันอาจจะใช้เวลาเล่นนานประคองเยอะแต่เอาจริงมันค่อนข้างจะง่ายนะแต่คืน2นี่ปัญหาของผมเว้ยเพราะว่ามันจะมีไอ้เขียวอ่ะไอ้เขียวที่แม่งแบบลำฟลอเรนติโน่24 ชั่วโมงอ่ะ เอาจริงนะผมว่าไอ้เขียวนี่ความสามารถได้ reference มาจากแมลงสาบเว้ยไอ้แมลงสาบนี่คือแบบกางปีกแบบกะจะบินใช่ไหมแต่สุดท้ายมันก็ไม่บินไอ้เขียวนี่คือแบบแม่งแบบทำท่าจะเดินแต่ก็ไม่เดินไอ้แค่แม่งแบบยืนลำแบบกะจะลำก็ลำกะจะเดินก็เดินกะจะหยุดนิ่งๆแม่งก็กะจะหยุดนิ่งๆแล้วก็ไอ้เขียวนี่คือแบบเราไม่สามารถใช้แบบกล่องกันได้ด้วยคือแบบถึงแม้เราจะใช้กล่องกันอย่างนั้นเราแบบสามารถโดนฆ่าไปแดกได้อยู่ดีอะ และด้วยความที่ไอ้เขียวแบบมันเดา pattern การเดินหรือแบบการขยับของมันได้ยากยังไงก็เลยแบบทำให้แบบไอ้ตัวเนี้ยคือมันแบบสู้ค่อนข้างจะยากอะท่านผู้ชม แล้วประเด็นคือไอ้เขียวเนี่ยแม่งชอบแคมป์ห้องด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้ผมเลือกนะไอ้เขียวนี่คือแบบเป็นตัวละครที่น่ารำคาญที่สุดแล้วอะ กูได้ยินเสียงเปิดประตูมึงไอ้อ้วน นั่นแหละฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่การหนีฮะก็คือการฟังเสียงด้วยนั่นไงผมเจอชุด Happy Meal อีกหนึ่งอันแล้วโคตรโหดเลย หมดคืนนี้ไปบอกเลยฮะอิ่มแน่นอนฮะแม่ง15อันใน Happy Meal เนี่ยเฮ้ยยังไงชุด Happy Meal เพียบเลยเก็บแป๊บนึง นี่ไงผมเจอชุด Happy โอเคฮะรู้สึกว่าผมน่าจะต้องรีบเก็บชุด Happy Meal และไอ้เขียวมันอยู่ในแถวนี้ โอ้โหใครมึงเอาชุด Happy Meal ไว้ในห้องน้ำมะเนี่ยมึงกล้ากินเหรอวะ เติมชุด Happy Meal เรียบร้อย เสียงไอ้เขียวโคตรใกล้เลยอยู่นี่ปะโอเคไม่มีใช่ไหม โอ้โหเห็น <laughs> กูเห็นแขนเมื่อกี้โอเคเจอชุด Happy Meal อีกหนึ่งอันโคตรสยองเลยฮะเมื่อกี้กูเห็นอะไรก็ไม่รู้ผ่านไปตรงปราสาทนะ โอ้นั่นไงมันกำลังยืนลำอยู่เลยกูไม่ยุ่งละไอ้เขียวแม่งกำลังลำอยู่เลยแม่งก็เปิดเพลงแบบตืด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 แล้วก็ลำมาด้วยโคตรเฟี้ยวเลยโอเคฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลืออีก2อัน โอ้ชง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 พูดอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง โอเค ขอโทษที่ล้อภาษามึงแล้วกันนะ หวังว่าจะไม่โกรธกันนะเพื่อนในที่สุดผมก็ได้ชุด Happy Meal ครบ15อันนะฮะ โอเคฮะแล้วก็ในคืนนี้รู้สึกเราจะเจอกับไอ้จิ้งจกสีส้มเนอะ โอเคคืนนี้จะมีมาเพิ่มอีก2ตัวก็คือไอ้ส้มกับไอ้ม่วงไอ้ส้มก็แค่ให้อาหารมันไม่ให้มันวิ่งเพ่นพ่านส่วนไอ้ม่วงก็แค่หลบท่อที่มันมีน้ำไหลออกมาแล้วก็นั่นแหละ โอเคคืนนี้เก็บฟิวส์14อันไม่น่าจะยาก มั้ง โอ้โหเริ่มมากูเจอไอ้เขียวเลยเหรอโอเคกูไปที่อื่นก็ได้ โอเคผมเจอฟิวส์อันที่3แล้วนะ ผมได้ยินเสียงทั้งไอ้เขียวทั้งไอ้ฟ้าเลย แม่งแคมกูแน่ มึงเดินตามกูลงมาไอ้สัส ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะไอ้เขียวมันชอบแคมแต่นี่ก็โหดเกิน แล้วประเด็นคือไอ้เขียวแม่งแขนยาวด้วยคือแบบถ้าเกิดผมเข้าไปใกล้มันมากเกินไปถึงแม้ผมจะอยู่ในกล่องผมก็ยังโดนมันแดกได้อะเพราะฉะนั้นผมว่าทางที่ดีก็คือรอให้มันไปเองดีกว่า
2,000 years later.
โอเคฮะผมว่าผมน่าจะต้องวัดใจด้วยแหละด้วยความที่ผมเล่นคนเดียวนะมันก็ไม่มีใครล่อไปให้ผมใช่ไหมล่ะ นี่กูต้องทำจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วก็ไอ้ม่วงแม่งแคมป์ด้วย โอเคฮะ ผมคงไม่มีทางเลือก ถ้าเกิดผมไม่ทำผมก็ตาย ถ้าเกิดผมอยู่ตรงนี้ผมก็ตายเหมือนกัน กูรอดยังไงวะ ไอ้เหี้ยกูรอดได้ยังไงวะ โอกาสตายอยู่ที่ 99.9% กูรอดยังไงวะ ไอ้เหี้ย Yo what's up ผมเจอไอ้ม่วงนะโอเค ค่อยๆเดินแล้วก็ค่อยๆผ่านไป ตัวนี้ถ้าเกิดรู้วิธีการเอาตัวรอดก็ไม่ยากนะ โอเค ไอ้ส้มมาละ นี่ไงหรือเหมือนว่าบางคนจะลืมให้อาหารไอ้ส้มก็มีแค่กูคนเดียวนะก็นั่นแหละ ผมได้ยินเสียงวิ่งสุดเฟี้ยวโอ้ จิ้งจกวิ่งผ่านหน้ากูไปเลย อยู่ไหนวะ โอเคผมได้ยินเสียงวิ่งมาละ ถ้าเกิดไอ้ส้มนี่มันสามารถตีทะลุกล่องเหมือนไอ้เขียวได้จะเป็นอะไรที่โคตรโกงเลยนะท่านผู้ชม ก็จะเหลือห้องนักวิทยาศาสตร์มันที่ผมยังไม่ได้ไปเช็คนานแล้วก็ ผมคิดว่าผมน่าจะไปเช็คทีหลัง นั่นก็น่าจะเป็นทางที่ดีสุดเท่าที่ผมจะรู้แล้วนะ โอเคนะมึงอย่ามาอีกนะกูไปแล้วนะใส่ฟิวปุ๊บโอเคผมคิดว่าไอ้เขียวน่าจะไปแล้วใช่ไหม โอเคฮะไปละทางสะดวก สักพักแม่งมาดักหน้าห้องนี่ชิบหายเลย โอ้โห3 อัน โคตรเยอะเลย โอเคผมน่าจะชิบหายแล้ว คุณจะไม่ดักหน้าห้องผมใช่หรือไม่ เราไปพิสูจน์กันดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเคก็อยู่ห่างอยู่เพราะฉะนั้นก็กูไปแล้วกูอยู่แล้ว นี่มึงได้เดินลงมาแดกอาหารหรือว่าอาหารมันยุบลงดินเรื่อยๆวะน่ะเพราะตั้งแต่กูเล่นมากูยังไม่เคยเห็นมึงลงมาจากตรงนั้นเลยนะยกเว้นตอนที่มึงจะไล่ล่าฆ่าแดกกูเนี่ย นี่มึงได้แดกอาหารจริงๆใช่ไหมเนี่ยกูอาหารมันยุบลงดินเลยแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วผมก็ลงเอยด้วยการเดินกับว่า มึงต่อยกับกูไหมโอเคฮะต่อมาด่านสุดท้ายด่านนี้ไม่ค่อยยากนะก็แค่มันมืดเฉยๆแล้วก็ในคืนนี้สิ่งที่เราจะต้องหาก็คือแบตเตอรี่นะและข้อดีของมันก็คือแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเรืองแสงในที่มืดนะก็ถือว่าเป็นด่านค่อนข้างง่ายแต่ว่าพวกนี้มันจะเดินกันเร็วขึ้น เริ่มมากูจะเจอมันคนแรกเลยเหรอโอเคกูไปทางอื่นก็ได้บ๊ายบาย เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะทำการแวะไปให้อาหารมันด้วยก็แล้วกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาหารแม่งยุบลงดินแม่งไม่แดกหรอกเอาจริงๆยังไงมันก็แดกกูอยู่ดี นะอาหารแม่งยุบลงดินต่อหน้าต่อตาเลยนั่นแหละกูรู้แล้วทำไมอาหารแม่งถึงหมดไวนะเอาจริงนะถ้าเกิดคุณไม่กลัวความมืดในเกม Roblox คือเอาจริงนะด่านนี้มันจะเป็นด่านที่แบบแม่งโคตรง่ายเพราะของที่แบบจะต้องหาคือมันน้อยไงเนี่ยแป๊บเดียวแม่งก็ผ่านแล้วนะ ไอ้ด่านก่อนหน้านี้แม่งแบบโอ้โหเล่นโคตรนานเลยอันนี้คือแบบแป๊บเดียวไม่ต้องห่วงครับผมไม่เหยียบลูกโป่งหรอก โอเค easy เสียงเพลงมันจะบิ้วหาพ่อ มึงกวนตีนกูเหรอ หลีกทางไปกล่องโง่หลีกทางไว้เอ้ยเอ้ยลงไปลงไปเอ้ยเอ้ยลงไปเลยเอ้ยอย่าบังอย่าบังนางกูออกไปเอ้ยเอ้ยขึ้นโอเคไปแล้วบ๊ายบายกาก โอเคกูรอดละ โอเค ก็นะ ก็ตามนั่นแหละ มันไล่ผมไม่ได้ใช่มันไล่ผมไม่ได้ใช่แล้วไอ้กาก ฮะเอาจริงนะไอ้ผีเกมนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวเลยคือแบบดูดิแม่งโคตรอ้วนอ่ะถ้าวิ่งแม่งก็โคตรอุบาทเกมคือแบบผีเกมนี้แม่งไม่น่ากลัวเลยคือแบบถ้าเกิดสมมติแบบอยู่ดีๆแม่งทีโพสแล้วแบบวิ่งมาหากูเนี่ยคือแบบแม่งจะน่ากลัวโคตรเลยซึ่งแม่งทำไม่ได้